สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พาชมห้องพักนะครับ วันนี้เรามา อ่ามา ห้องพักนะครับว่าห้องพักเนี่ยมันมีสิ่งที่สวยงามที่เรามาดูก็คือเนี่ยมีชั้นวาง ตรงเนี้ยตกแต่งสวยนะครับว่าอ่าเราจะตกแต่งห้องในห้องที่แคบๆนะครับ จัดตรงตกแต่งแล้วมี ของปลอมมีแก้วนะครับ ตกแต่งแล้วก็มีอะไรทำให้ห้องสวยงามนะครับ อาจจะทำต้นไม้ปลอม อันนี้ครับ ตกแต่งไว้หลายแนวหลายรูปแบบนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น อ่า กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ ดูสวยนะครับ อ่า นี่ และข้างหลังเนี่ยครับก็เป็นวอลเปเปอร์นะครับ อ่า มันก็ทำให้ดู ห้องจากห้องแคบๆห้องเล็กๆก็ดูกว้างขึ้นนะครับ อ่า ดูห้องส่วนใหญ่นะครับ ก็ดูแลว การตกแต่ง อ่า หลอดไฟครับ หลอดไฟก็ มีดูแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ เบื้องต้นก็ทำให้ห้องแคบๆมันก็จะดู ให้ดูสวยขึ้นนะครับ ก็ นี่ครับคือการ ห้องเล็กๆ ตกแต่งให้มันสวยงามขึ้น เออ มันก็จะดูสะอาดตาดู มีสีสันขึ้น ครับผมผมก็ แนะนำ ให้เห็นครับ เบื้องต้น ก็เห็นว่าสวยดีครับเลยเอามาแชร์ให้กับ ผู้ติดตามได้ดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับผม